ไร่แสนสุขนะครับ วันนี้ ได้เวลาตัดยอดแตงโมแล้วนะครับ วันนี้มาดูวิธีการ ตัดยอด แตงโมกันนะครับ ว่าตัดยังไงนะครับ นี้ก็สอนลูกมาตัดยอดแล้วนะครับ นี่ตัดอย่างนี้นะครับดูครับ นี่นะครับ ตัดอย่างนี้นะครับ โอเค นี่นะครับดูนะครับ ตัดเลยนะครับตรงนั้นแหละครับลูกโอเค นะครับ ดูนี่ครับ ตัดยอดแตงโมนะครับ วิธีการตัดยอดแตงโมตัดง่ายๆนะครับ เราตัดตรงที่ยอดมันจะยืดขึ้นมาแล้วมีหนวดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการนะครับ ตัดให้ดูนี่ตัดตรงนี้ลูกนี่ตัดเลย ตัดล่างเลยนั่นแหละนั่นแหละโอเคนั่นแหละนะครับ ตัดยอดนะครับ แตงโม นะครับเราตัดออกเลยนะครับ แตงโมไม่ต้องตัดยอดเลยนะครับ ตรงนั้นแหละโอเค ตัดสูงๆนี้นิดนึงนะ โอเคนะครับนี่นะครับ อย่างนี้ให้ลูกนะครับ ตัดยอดแตงโมนะครับนี่ ดูครับตัดยอดแตงโม นะครับ พี่ให้ดูหน่อยสิว่าตัดยังไง นั่นแหละตัดอย่างนั้นแหละดูซูม นะครับ ถ่ายก่อนหน่อยดิเดี๋ยวผมจะตัดให้ดู ตัดดีๆนะโอเคดูนะครับตัดยังไง ดูนะซูมดูใกล้ดูนะครับ ดูการตัดยอดนะครับ นี่ดูนะครับ มันจะมีหนวดขึ้นมานะครับนี่ หนวดมือของเขาหรือหนวดนะครับนี่เราตัดตรงใต้นี่เลยนะครับนี่ ไม่จำเป็นต้องนับใบนะครับ บางครั้งก็นับใบก็ได้นะครับ แต่ผมจะไม่นับผมจะดูจากที่หนวดมันสุดท้ายครับนี่ก็ตัดตรงนี้เลยครับนี่ นะครับตัวนี้ก็ตัดตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ครับที่มันยืดขึ้นมานะครับเอาที่เราที่ยืดขึ้นมา แล้วเราก็ตัดเลยนะครับนี่ครับตัดง่ายๆนะครับนี่ ครับตัวนี้มันจะมีหนวดขึ้นมาครับ แต่ถ้าแตงโมงามนะครับ อันนี้มันฟรีถูกฝน มันก็เลย อาจจะอันนี้ไม่นี่เท่าไหร่ จะดูยากนิดหนึ่งนี่จะเป็นหนวดขึ้นอย่างนี้ครับนี่ดู หนวดขึ้นอย่างนี้เป็นมือเขา นี่นะครับเราก็จะตัดตรงนี้เลยนะครับ ตัดนะครับต้องตัดนะครับ มันจะทำให้ต้นอวบขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่ตัดต้นจะไม่ค่อยอวบนะครับ ต้นแตงจะไม่ค่อยอวบ ถ้าเราตัดปุ๊บนี่เห็นไหมมีมือนะครับ มีหนวดนะครับ แต่ถ้านับดูก็ได้ครับ4ใบนะครับ1 2 3 4แล้วก็ตัดตรงนี้เลยครับนี่ ดูนะครับ เราจะนับตรงนี้ครับ1ใบเล็กๆนี่ก็นับนะครับ1 2แล้วก็3แล้วก็4แล้วก็จะตัดตรงนี้เลยครับนี่ ปั๊บเลย แต่ถ้าเราอยาก ง่ายๆเราก็ไม่ต้อง อันนี้ต้นควายเหยียบนะครับ นี่ครับแล้วก็ง่ายๆแล้วก็ตัดตรงนี้เลย มันจะมีมือให้เราเห็น มันจะถอดยอดออกมาแล้วมีมือให้เห็นนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตัดตรงนี้เลยครับนี่ปั๊บ นะครับ ตัดง่ายๆนะครับทำง่ายๆนะครับนี่มันจะตัดพอดีเลยครับนี่ ถ้าจะให้พอดีคือตรงเอาหนวดมันขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ ตัดเลย นี่ครับดูครับนี่ครับ ดูนะครับนี่ดูง่ายๆแล้วครับ เราจะตัด กันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มีเห็นไหมครับนี่มันจะมีครบ4ใบของเขาเลยนะครับนี่ถ้าเอามีหนวดขึ้นมางี้มันจะครบ4ใบเห็นไหมนับดูนะครับนี่1 1 2 3แล้วก็4นะครับ แล้วก็ตัดเลยครับนี่ นี่ครับนี่ไหลขึ้นง่ายๆเลยครับแต่เราจะไม่ต้องถ้าเราไม่อยากนับก็คือทำเหมือนผมนี่ครับเนี่ยจะมีมือของเขายาวขึ้นมา มือของเขาจะยาวขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บมีมือของเขาเล็กๆนี่เห็นไหมครับนี่มันจะขึ้นมาปุ๊บมันจะถอดยอดขึ้นมาปุ๊บนี่เราก็ตัดเลย ตัดบนนี้ปุ๊บมันจะพอดีของสี่ใบพอดีเลยครับเราไม่จำเป็นต้อง นับนะครับเพราะว่าเสียเวลานะครับเราก็ตัดเอาเลยจะดูกะระยะแล้วตัดเอาเลยนะครับ ง่ายๆนะครับนี่ถ้านี่มีอย่างนี้เราก็ตัดถ้ามันเป็นลักษณะแล้ว ก็กะตัดเอาเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องนับก็ได้นะครับแต่ตัวนี้จะมีมือขึ้นเล็กๆเห็นไหมก็เราจะตัดเอาเลย เขาจะได้สี่ใบพอดีนะครับ นี่ครับนี่เราจะตัดเอาเลยนะครับปั๊บเราจะตัดง่ายๆนะครับ ตัดปุ๊บแล้วก็เตะยอดออกเลยนี่ครับดูเห็นไหมครับ มีมือของเขาอยู่ตรงนี้ ตัดเลยมันจะเป็นที่ยืดออกมา เป็นหนวดของเขาเป็นมือของเขายืดออกมา แล้วก็ตัดได้เลยนะครับตรงนี้หรือเราจะตัดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ ตัดตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ มันจะเหลืออยู่3ใบแต่ก็ยังได้อยู่3ใบ นะครับ4ใบ3ใบนะครับมันอยู่ระยะประมาณนี้ แล้วตัดตรงนี้เลยก็ได้นะครับนี่ครับไม่ต้องเสียดายนะครับดูที่ผมตัดทิ้ง ไม่เคยเสียดายนะครับตัดทิ้งได้เลยนี่ครับอย่างนี้ก็ กะระยะตัดเอาเลยนะครับ นะครับ ให้ลูกตัดต่อเอาตัดเลยลูกครับลูกตัดต่อนะครับนี่ ให้ทำแทนพ่อนะครับตอนนี้ นะครับ ให้ลูกตัดต่อพ่อนะครับฝนตกนะครับนี่ตก ตัวนี้ยังตัดเสร็จยังลูกนี่ตัวนี้ตัดยัง ตัดแล้วเอาใบออกได้ลูกโอเค นี่นะครับ เราทำกันง่ายๆนะครับการตัดยอดแตงโมนะครับ อันนี้ฝนตกทุกวันนะครับนี่ ตกทุกวันนะครับงั้นแตงโมงามกว่านี้ครับตอนที่ยังไม่ตกนะครับแตงโมงามมากเลยครับนี่ แตงโมจะงามมากอันนี้ก็ ปลูกมาได้10 วันพอดีนะครับนี่ แตงโมปลูกได้แล้ว10 วัน นะครับ น้ำท่วมดูนะครับน้ำเยอะมากเลยไม่รู้จะมีปัญหาหรือเปล่าครับดูก่อนถ้าฝนแรงไปอีกก็จะถือว่าดีอยู่นะครับนี่ ไอ้ฝนมันตกมาทุกวันครับนี่ตั้งแต่ปลูกมาตกทุกวันเลยครับนี่ สูงนิดนึงเอาตัวยอดปลายเลยลูกเอายอดปลายสุดเลยขึ้นอีกนั่นแหละ นั่นแหละ นะครับ นั่นแหละตั้งนั้นเลยลูกตัดเลย ปลายสุดเลยนั่นแหละ นะครับ วันนี้มาสอนลูกหัดฝึกหัดตัดยอดแตงโมนะครับลูกไม่เคยตัดนะครับเพิ่งมาหัดนะครับ อันนี้ลูกตัดแตงโมเวลาโตไป ก็จะทำเป็นนะครับ ใจเย็นก็ได้ลูกตัดข้างล่างเลย นั่นแหละถูกต้องแล้วลูกโอเค นั่นแหละระวังถูกใบล่างด้วยลูกนี่แหละลูกตัดเลยนะครับนี่ตัดดูนะครับดู นั่นแหละตัดให้ยาวกว่านี้นิดนึงลูกอย่าจำเกิน เวลาเราดูดีๆลูกนั่นแหละ ถ้าใช้สองมือจับพลิกตัดด้วยยิ่งดีลูกจับปลายมันยกขึ้นปั๊บเราก็ตัดเลย นั่นแหละลูกนั่นแหละนั่นแหละ มันจะได้ดูว่า นั่นแหละลูก นั่นแหละ โอเค ดูหน้าคนตัดหน่อยนะครับ ยังเด็กอยู่นะครับ เพิ่งเรียนม.1 ใช่ไหมลูก
อือฮึขึ้นมสอง
จะขึ้นม.2 แล้วม.1 กำลังหัดฝึกหัดนะครับ ตัดนั่นแล้วลูกถูกต้องแล้ว ครับดู ครับ ไม่ไรดึงเตะออกเลย นั่นแล้วตกแล้วล่วงแล้ว การตัดแตงโมยอดแตงโมง่ายๆนะครับ ตัดให้ยาวสอนไม่จำนะลูกนั่นแหละ สอนให้จำเราต้องจำลูก ต้องสอนตัดแตงโมเราจะได้รู้ว่าเราต้นนี้เราตัดแล้ว นั่นแหละ ตัดยอดแตงโมนะครับ ตัดง่ายๆนะครับ แตงโมนี้เราก็ได้10 วัน ปลูกได้10 วันแล้วนะครับ ใช่มีวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้รู้ไหม
ที่ หก วันที่หก
ใช่ไหม
อือฮึ
วันนี้วันที่6ดูครับ แตงโมงามมากเลยนะครับ แตงโมเพิ่งปลูกได้10 วันนะครับเนี่ยตัดยอด เรามาตัดยอดกันวันนี้ แล้วตัดยอดแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยนะครับวันนี้ แต่ให้ตัดยอดก่อน ตัดยอดนะครับ ก็พยายามตัดแต่เช้านะครับ เวลาแตงโมเวลาเราตัดยอดตอนเช้ายอดเขาจะแห้งนะครับ จะทำไม่ให้ เชื้อโรคหรือไวรัสเข้าไปกับต้นแตงได้นะครับ เราก็ต้องพยายามตัดแต่เช้านะครับ ตอนเช้าเราตื่นขึ้นมาเราก็ตื่นแต่เช้าก็มาตัดเลยนะครับ พอตัดเสร็จแล้วก็ เวลาต้นแตงเจอแสงแดดมันก็จะ ไม่มีเชื้อโรคเข้านะครับ ดูกับการตัดยอดแตงโม แตงโมไร่แสนสุขนะครับ แตงโมของเรา แตงโม มีคุณภาพ นะครับพอตัดยอดเสร็จตอนเย็นๆนะครับ ก็ดูท้องฟ้านะครับ ถ้าตอนเย็นเราก็ มาฉีด ฮอร์โมน กันนะครับ ฉีดยาป้องกันเชื้อรานะครับ เราตัดยอดใหม่ๆนะครับ เราก็ฉีดยาป้องกันเชื้อราได้เลย นะครับ ตัดเสร็จปุ๊บเราก็ฉีดเลยนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อราเข้าไปในต้นแตงนะครับ จะไม่ได้เกิดโรคเชื้อรานะครับ นั่นแหละ ให้ลูกตัดนะครับวันนี้ดูครับฝนตกนะครับเมื่อคืนตก2 วัน 3 วันติดกันเลยนะครับตรงนี้ แต่ต้นแตงก็ยังอยู่ได้นะครับเพราะว่าเรา ยกล่องสูงขึ้นไว้เพื่อไม่ให้น้ำท่วมนะครับ แต่เวลาต้นแตงโตแล้วถึงจะท่วมยังไงไม่เป็นไรนะครับแถวนี้ นะครับ เราไม่กลัวนะครับน้ำท่วมงี้แล้วครับ
เพราะมีสองอัน
สองอัน ตัดแค่ยอดเดียวพอโอเค นะครับ ดูครับเราจะตัดงั้นแหละนั่นแหละลูกสวยงามมากดูครับการตัดแตงยอดแตงไม่ยากนะครับ ตัดง่ายๆนะครับ ตัดไม่สุดนะลูกนี่เห็นไหมตัดไม่สุดนะครับตัดไม่สุด ยอดสุดปลายสุดเลยลูกนั่นแหละ โอเค ดูนะครับเรามาดูใกล้จะเสร็จแล้วนะครับอีก 2-3 แถวนะครับจะเสร็จนี่เราปลูกกันนะครับนู้นแต่เราปลูกเยอะนะครับงวดนี้ก็ประมาณสัก2 ไร่ได้นะครับ นี่ตัดใต้หนวดได้นะลูกนี้เห็นไหมมีหนวดขึ้นอยู่ นั่นแหละตัดอย่าใจร้อนจะสะบัดตัดแล้วให้ขาดแต่อย่าไปสะบัดนะครับเดี๋ยวต้นหัก ต้องบอกลูกก่อนว่าตัดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ก็ตัดตรงนี้นะครับปั๊บออกไปเลยนะครับนี่ก็ ทำง่ายมากเลยนะครับ ทำกันง่ายๆนะครับตัดยอดแตงของเรา เราเป็นครั้งหนึ่งนะครับในการนับต้นยอดมันก็เสียเวลานะครับแต่ถ้าใครนับได้ก็ดีนะครับแต่ผมจะไม่นับยอดนะครับ แต่ไม่นับใบนะครับบางคนเขาก็จะนับใบอย่างนี้นะครับ1นะครับ แล้วก็2แล้วก็3นะครับ นี่เราตัดข้อนี้เลยนะครับนี่ตัดข้อตรงนี้เลย นี่แหละครับตัดตรงนี้เลยนะครับนี่มันจะขึ้นมา1 2 3ก็ตัดได้นะครับไม่จำเป็นต้องถึง4 4เพราะว่าเวลาเรียกยอดของเราเรียกไม่กี่ยอดนะครับเราจะเรียกไว้แค่ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการเรียกยอดไว้นะครับตอนนี้เราตัดยอดไปก่อน ตัดยอดแตงก่อนว่าให้มันออกมาแขนงออกมานะครับเราจะเรียกแขนงของเขา ว่าเราจะเอายอดไว้กี่แขนงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ดูการตัดยอดก่อนนะครับแตงโม ไร่แสนสุขนะครับแตงโมคุณภาพหวาน เน้นความปลอดภัยและปลอดสารนะครับ เราจะเน้นความปลอดภัยและปลอดสารนะครับ แล้วเราจะมาแนะนำวิธีการว่าเราทำยังไงถึงว่า ทำไมถึงว่าแตงโมปลอดสารกันนะครับ ทำไงแล้วก็แต่เราใช้เคมีไหมใช้นะครับ แต่เราจะเน้นความปลอดภัยนะครับเราจะ ค่อยมาดูกันนะครับเราจะแนะนำเพื่อนๆมีหลายอย่างนะครับเพื่อนๆติดตามดูนะครับว่า เราทำกันยังไงแบบไหน นะครับ ดูครับง่ายๆนะครับ ไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปใหม่ๆ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ แค่นี้ครับสวัสดีครับ